สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมแอดมินแทนนะครับ วันนี้ผมมีตัวถ่านลิเธียม 18650 ที่เป็นแพ็คคู่นะครับ แบบนี้นะครับ คือในขั้วบวกตรงนี้นะครับ คือขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ ก็มีการ spot ติดกันเป็นแพ็คคู่อย่างนี้นะครับ แล้วผมทำการ test ความจุโดยผ่านเครื่องตัว LiitoKala 500 นะครับ ตัวนี้ความจุที่ได้ก็คือเป็นความจุที่เขียนไว้ตรงฉลากของถ่านแต่ละตัวนะครับ อย่างก้อนแรกนะครับเนี่ยนะครับ 4,585 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ 4,500 มิลลิแอมป์ตัวนี้ก็ 4,951 มิลลิแอมป์เยอะหน่อย ก็ตัวนี้ 4,591 มิลลิแอมป์ครับ ก็ชุดนี้ก็เป็นอีกชุดเหมือนกัน ก็คือ 4,625 มิลลิแอมป์ก็ 4,524 มิลลิแอมป์ตัวนี้ 4,830 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายช่องสุดท้ายคือ 4,762 มิลลิแอมป์ในถ่านลิเธียมตัวนี้นะครับจะเป็นล็อตที่มาล็อตนี้จะเป็นล็อตของ SANYO ก้อนสีแดง ตัวนี้เป็น SANYO รุ่น UR18650FB ตัวนี้ให้ความจุต่อก้อนอยู่ที่ประมาณ 2,500ถึง2,600 มิลลิแอมป์เนี่ยแหละครับ ค่อนข้างเยอะ เป็นถ่านที่อยู่ในสภาพที่เรียกว่าเกรด A มือหนึ่ง หรือว่าราคาถ้าเป็นราคามือหนึ่งเนี่ย มาเห็นความจุระดับนี้ผมว่าเทียบชั้นกันได้เลยครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ